สวัสดีครับผมซันจาก MC Mr.Sunboy นะครับ ในวันนี้เราจะมาสู้ Ender Dragon กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือว่าจะรู้จะเริ่มสู้ Ender Dragon กันหกโมงเย็นครับ แต่ว่าผมยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลยเพราะผมไม่ว่างเลยวันนี้นะครับ เพิ่งมาว่างตอนนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบจัดการตัวเองแล้วก็เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม คือแน่นอนว่าเราจะต้องไปเข้า Discord กับเพื่อนๆคนอื่นใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผม intro แค่นี้ละกัน แล้วก็ไปเข้า Discord คุยกับคนอื่นกันเลยละกันครับ ฮัลโหล
คือวันนี้จะไปตี Ender Dragon ซึ่งก็ทุกคนต้องไปรวมตัวที่บ้านเขียว
อ่าใช่
ใช่
แล้วก็พี่ก็เพิ่งว่างนี่แหละวันนี้ <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับเสื้อผ้ามากๆเลย มีโอ้โห
ใช่
เดี๋ยวนะ
ตีกับผมทำให้ อี พี จากผมหกสิบสี่หกสิบสอง <laughs> นั่งตกปลา
<laughs> ขอบคุณมากๆเลย พอดีคือแบบไม่ค่อยว่างเข้าเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ย
แล้วก็ส่วนที่เหลือตี อืม
เดี๋ยวเอา
ครั้งนี้คอมพี่จะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
พี่เพิ่งเปิดคอมคิดว่าน่าจะ น่าจะยัง
ได้อีกสักพักหนึ่ง
เออ น่าจะได้อยู่ เดี๋ยว โหเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเตรียมเรือแป๊บนึง
โอเค Aqua Affinity Mending ว้าว สุดยอดไปเลย ขอบคุณมากๆเลย
Very very fighting
แล้วก็เสื้อ ตอนนี้พี่เสื้อเพชรใช่ไหม แต่ว่าพี่เชื่อ
ตี อยู่ไหนวะ <laughs>
Protection ไฟว์ Unbreaking โอเค งั้นเปลี่ยน อันนี้คือจะนอนกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าเพราะเดี๋ยวไอ้นี่ไปเลยไปเดียน
<laughs> โอเค เดี๋ยวนะ เอ่อ
พี่ถ้าวิลเลเจอร์โดนฟ้าผ่ามันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นซอมบี้เลยเลย เอ๊ะ ป่ะ ไม่รู้ อ๋อ ไม่ใช่ นั่นมันซอมบี้ตี เดี๋ยวต้องมีธนูไหม
ก็ก็ดี
เออ
<laughs> ก็ดี
เดี๋ยว มีลูกธนูไหม
มีมีพี่ผมมีฟาร์มอยู่
<laughs> โอเค
มีฟาร์มลูกธนูอยู่ประมาณหนึ่งล้านอัน
ว้าว
เกินเกินเกิน <laughs> ตีตีอะไรหาของ
<laughs> เดี๋ยวหา หานี่ก่อน หาไอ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  string ไม่เคยคราฟธนูเลย
อ่า พี่เรามีฟาร์มแมงมุมเรามีทุกอย่าง <laughs> ตามมาตามมาตามมามันใกล้ก็อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะเตรียมตัวถ้าได้ได้ทันอยู่
มา อ่ะ โอเค ฟาร์มแมงมุม
<laughs> เรานาเล็กๆนี่แหละคือฟาร์มแมงมุมเชฟสปอ้าวพอสวอเกอร์
มีอะไรเหรอ
<laughs> ฟาร์มเบอร์เกอร์ครับอ่ะอ้าว
อ้าว ก็อ้าว
เดี๋ยวผมไปหาถังพี่ลงไปก่อนเลยก็ได้
ปลอดภัยใช่ไหมเนี่ยนั้น
ปลอดภัยผมทำฟาร์มปิดกั้นไว้หมดแล้วเป็นจุดฟาร์มของดีๆจุดหนึ่งเลยแหละฟาร์มเวลแหละจริงๆฟาร์มเวลมากกว่า
เดี๋ยวแล้วพี่ลงมาแล้วไงต่อ
ก็ก็จะมีกล่อง
ลงไปล่างสุดเลย
ล่างสุดเลยพี่ล่างสุดเลย
พี่ซันต้องขอบใจผ
อ๋อหนอ
ม
หนอแสงแสงเอาพี่พี่ติดล่อง
ตกลง พี่ซันต้อง
<laughs>
จะมี
ขอบคุณผมที่ทำชุดให
ขอบคุณมากๆเลยครับ
้
มันชุดมันสุดยอดมากๆเลย
อ๋อดีใจเหลือเกิน
ว้าว โอเค สตริงมา แล้วก็ต่อไปก็คือ
ไปกลับ
ไหนทางขึ้น
ทางเดิม
ทางเดิม อ๋อ นึกว่าแบบมี
บอกเลย
ยังไม่ได้ยังทำไม่เสร็จกำลังรอไอ้เคลมันโตอยู่
<laughs> นึกว่ามีขึ้นขึ้นลง
บอกเลยไม่มี เอฟ ซี คนไหนทำถึงขนาดนี้
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วมันก็จะแข่งรอบใช่ไหมพี่ เพราะถ้าพี่ยืมมันจะแข่งรอบใช่ไหมเราตักละ
<laughs>
ถ้าพี่ตายแล้วผมร้อง
ทีนี้ พี่พี่ถอดพี่ถอดรองเท้า
อ่ะอ้าวตักออกแล้ว
อุ้ย
<laughs> แล้วก็มาตรงนี้ไปฟาร์ม skeleton
ไปฟาร์ม skeleton
บ้านบ้านเรานี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากเพราะว่ามีหลายอย่างอยู่ใกล้กันมากเลย
<laughs> มีทุกอย่าง
คือเช็คเช็คเคยไปเช็คดูแล้วแถวนั้นอ่ะมันมีน่าจะมี skeleton ฟาร์ม skeleton อยู่สามอันอ่ะติดกันเลย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ฟ้าผ่า
<laughs> โดนฟ้าผ่า
ถ้าไทยเดินโดนฟ้าผ่านี่จะร้องไหม
ฮะ
เนี่ย
อยากเอาไปปาใส่ไอเนี่ย
ไปพี่
วิลเลเจอร์มันจะมี
ขึ้นเรือ ขึ้นเรือกัน
เออไม่แนะนำให้ชื่อขึ้นเรือนะพี่ เพราะว่าทางยังไม่เสร็จ
มันยังไม่เสร็จเหรอโอ้
เฮ้ยรับได้วิเอ้ยพี่ขึ้นเรือเชื่อผมผมมีวิธี
ใช่ มีโค้งหักศอกนะ
นั่นแหละเดี๋ยวมีโคหักกับ
โค้งหักศอกมันมีทางกั้นด้วยนะ
หมู่บ้านผมแหลกหน่อยนะครับ
มันเหวน
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อย่าดันตกแล้วกัน <laughs> อย่าดันตกแล้วกัน
พี่เดินตรงไปเรื่อยจะมีทางลงอยู่เดี๋ยวผมมานะ
โอเค
ถ้าตกตายของก็จะหายทั้งหมด
เชื่อผมเถอะถ้า
ขนาด
ถ้าถ้าของพี่หายทั้งหมดผมจะร้องไห้
ถ้าเราตกตายของเราจะหายทั้งหมด
<laughs>
ว้าว ใครจะเป็นคนแรกฮะที่ตกตาย
ไม่เต็มเต็ม
นั่นสิอยากรู้จัง
มาลุ้น
ยังยัง
เลย
ไม่มีทางลง
มีสิครับเดินลงมา
ซึ่งทางลงนี้ไม่มีความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีกำแพงไม่มี
ไม่มีทอชใดๆทั้งสิ้น
เอิ่มจริงๆพี่โดดลงมาเลยก็ได้นะ ผมจำได้ว่าผมใส่ไว้เทฟฟอรี่นะอยู่ จริงๆดูกระโดดลงมาแล้วไม่ตายนี่ อืม
โอ
ต้องแบบใช้พื้นที่ให้ถูก
หนึ่งจุดสิบห้า
โอเค
เอ็ม แอล จียาก
ไป
ไปต่อ
จังเลย
เลยเลย
ปึ๊บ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 
เออต้องต้อง
ลงไป ตรงนี้เป็นฟาร์ม skeleton ใช่ไหม
ครับกดชิปลงข้างล่าง
โอ้
นั่นแหละข้างหน้านี้
เอาลูกธนูธรรมดาไปหนึ่ง
ว้าว ไม่ใช่
แล้วพอ
อันแล้วกัน
อ๋อโอเค
สเกลมาปุ๊บมันก็จะตกมาตรงนี้แล้วก็ให้เราตีมือเปล่าก็ได้หรือจะใช้ดาบตีก็ได้
ว้าว โอเค อ่า ตอนนี้เราก็จะต้องหาว่า
มา
เราสามารถหาธนูได้ยังไง
เอออุ้ยสเกลมา
นะมีโต๊ะค้าไหมแถวนี้ ไม่มี
เออ
อืม
ไม่มีไม้ด้วยลืม
อืม ทำ ทำเองก็ได้ ตึ๊ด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 
ไป
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ง <laughs> เรียบร้อย
อุ้ย แต่อย่างนี้เลย
อ่ะ ปืบ เดี๋ยวนะ อ๋อ สลับกัน ลืม โบกับ โอเค ได้โบแล้ว
เดี๋ยวไปเอาลูกธนูมาให้แป๊บนึง
เดี๋ยวไปเอาลูกธนู
ดีกว่านะเพราะมันยิงได้ไม่จำกัดยิงได้รัวๆเลย
อ๋อ Infinity
ใช่ อี พี
ว้าว Creeper
โอ้ย creeper มาไงพุ่งตายไปนู่นเลยไปเอ่อระหว่างทางเรือกับระหว่างทางบกกับทางน้ำคิดว่าไหนอันไหนเร็วกว่า
Hello Creeper ทางน้ำอาจจะเร็วกว่า
แนะนำให้ไปทางน้ำ
แต่ทางน้ำพี่ก็ต้องคราฟเรือก่อน
พี่พี่พี่ลองมาเหยียบตรงนี้ดูสิ
มันมีอะไรเหรอ
มาเหยียบตรงบล็อกเนี้ยลองดูลองดูรองเท้าพี่มีสิ่งมหัศจรรย์
อ๋อ Frost Walker เออลืม
เนี่ย <laughs>
ลืมไปเลยว่ามี Frost Walker
นี่
ปุ๊บ
เอาไม่ลงไม่ขึ้นบกต้องตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
ปุ๊บ
อ้าว
มาแล้วพี่
เดินไปเดินมา
เอ้ยทำไมจมน้ำวะเนี่ย
เดินไปเดินมาได้ไหม
เอ้ยทำไมจมน้ำอ่ะ
เดินไปเดินมา
อ๋อ phantom
เดินไปบล็อกอื่นอะได้ไหมอ๋อนี่ไงมาละอ่า
โอ้มาละ
ดีนะมี beacon regeneration อยู่ในตัว
อ่า ไปไปไหนกลับบ้านทางไหน
เกือบตาย
ตาม
ตอนนี้พี่ซันอยู่ไหน
ถ้าถ้าทุกอย่าง
กำลังเดินกลับ
กำลังกลับ
จากฟาร์ม
จากฟาร์มสเกล
เกียว
สุ
อ๋อถ้ามันมี soul sand อยู่แถวนี้ปะ
ลืมไปเลยว่ามี Frost Walker
หมั่นไส้ ด้วยความหมั่นไส้ส่วนตัวขอแหวน
เห็นฟอร์มเกอร์มาแต่ไกลเลย
<laughs>
<laughs> เอาจริงๆผมมีลูกธนูในกล่อง Ender Chest ผมอยู่ประมาณสามเกือบเก้า stack อะ
ว้าว ขอสักหนึ่ง
อู้ พี่ซันอย่าเพิ่งฟังผม
ได้ ในตัวยังเหลืออยู่สาม stack กว่า
<laughs>
ๆตีขน soul sand กลับไปด้วยตีเป็นคนวางอะ
เอา อะไรอะ
ตีวางเอง
อะไรอะตัวเองเป็นคนล่าเราแท้ๆตัวเองตามล่าเราแท้ๆนี่นะมาว่าเราอีกโอ้โหแย่
<laughs> ไม่ไม่บอกแค่ให้ขุดกลับไปด้วยมันเกะกะ
อ๋อค่ะ
โอเคถึงบ้านเราแล้ว
เปลืองทรัพยากรมามาทิ้งไว้เนี่ย
อุ้ยตก
ตกลงเราต้องไปทางบ้านเขียวจริงๆใช่ไหมตี ไอ้ที่เราตกแต่งไว้เราก็ไม่ได้ใช้สินะ
ใช่ อ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
Thunderstorm มัน
ไปไหนกัน
ไม่ใช่ Thunder
เราไม่ได้ผ่านทาง Nether เหรอ
ต้อง ทางนี้ก็ได้ก็
เอาจริงดิ เราทำแล้วนะบ้านเราทำเราทำทางแล้วนะ เราทำแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ตีหรือจะไปทางของเราไม่ได้เป็นคอนเทนต์ขอบคุณ <laughs> มีคนได้กล่าวเอาไว้เข้าไปทางนั้นแหละพี่เข้าไปเดี๋ยวเถอะ
โอ้ชีวิตชีวิตของ
ตีทางนี้ตี
เดี๋ยวแล้วก็
ไปดี
อันนี้เป็นการสู้
โอ้
Ender Dragon ครั้งแรกของพี่เลย
แล้ว
ประเด็นคือเราต้องไปคุยในห้องนู้นซึ่งเสียงจะดังจัดๆเลย
Arrow หน่อย
เยอะไหมพี่
อ่า stack หนึ่งก็ได้
ฉันทำอะไรไม่ได้เลย
บอกมันเหลือ
ขอบคุณครับโอ้โห
<laughs> ผมนั่ง เอ เอฟ เค ฟาร์มอยู่ตรงนั้นประมาณ สองสามชั่วโมงอะ
ทำไมฟ้าผ่าถึงได้รุนแรงขนาดนี้
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอทำ achievement ก่อนนะ
อาชีพไปไหน
โดยการฟ้าผ่าใส่วิลเลเจอร์หนึ่งครั้ง
เดี๋ยวทำดาบเพชรก่อน
เดี๋ยวพี่ เพจอันที่ผมให้ไปล่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยมันกลายเป็นวีชขอบคุณเพิ่งรู้
ใช่ไง
นั่นแหละครับ
น่ากลัวน่ากลัวมากๆขอลูกธนูหน่อยครับ This is a ลูกธนูขอหนึ่งหนึ่งโอ้
<laughs> เอาอันเดียว
ขออันเดียวได้หกสิบสี่อันนี้คืออะไร
<laughs> โอเค
มีเยอะมีเยอะ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ได้อันมันมัน very very fighting
มันจะทันไหมเนี่ยเหลืออีกสิบห้าที
ทันพี่ทันเรามีทางทางด่วนเฮ้ยลืมเอาอาหาร
ทัน
<laughs> เกือบเกือบเกือบ
ไม่ต้องห่วง
มันเป็นเรามีปลามหาศาลอยู่ตรงนี้
อืมจากใครก็ไม่รู้นั่นก็คือผมเอง
ยังเหลืออยู่เหรอ
อยู่นี่
ตีเอาไปขุดไอ้ไปเผาแล้วเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่เชสนี้
ก็ใช่ไง
<laughs> ไปสู้วิทย์มา
เรื่องนานเลยเพิ่งจะหมดตอนนี้
เดี๋ยวแล้วทำไมมาเปิด Ender Chest ตรงเนี้ย
เออว่ะ
มันมี Ender Chest อยู่ตรงนี้ มันมี Ender Chest อยู่ตรงนี้
<laughs> ไม่
มีตรงนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้บอก ไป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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ไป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 เร็ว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 
เดี๋ยวเก็บ
ตีมีเรือใช่ไหม
เช็ค
มีเรืออยู่ อุ้ยสวัสดีครับพี่โอม
เอาเรือไปด้วยใช่ไหม
เอามาเพื่อนโอมที่บ่าแล้วเรียกพี่เฉยเขาอายุน้อยกว่ากูแท้
พี่จะมาเอาพี่จะนั่งไปกับผมก็ได้ฮะ
โอเค
ตีไปก่อนเลยก็ได้
ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้ มา
Water Breathing ไม่ใช้หรอกไม่ได้ใช้หรอก
ทางไหน
ๆอืม
ไม่ได้ใช้
พี่บอกว่าอะไรนะ
ในในในดีเอ็นคงไม่มีน้ำหรอกเนาะพี่เอ้ยแต่เอ้ยตักน้ำไปก็ดี
<laughs>
ตอนนี้เหลือน่าจะเหลือแค่ ตักน้ำที่บ้านเขียวเพื่อเอาไปกัน
การตก จากที่สูง
Ender Dragon ไอ Enderman Ender Dragon
อ๋อ
กันได้โหดมากเลยน้ำกัน Ender Dragon
งั้นเดี๋ยวอันนี้ไปไปกันแล้วใช่ไหม
พี่เอาจริงๆไหม มามารออยู่นะรอพี่อยู่นะไป
โอเคได้
ตีไปละผมให้ตีนำไปก่อนละ
แล้วเข้าเกม
กำลังเข้าเกม โอมโอมเร็วๆกลับมาเริ่มแล้วโอม
ว้าว ตอนแรกกะว่าจะไม่มาบอกไอ้
มี
บอกไอ้ซันไป
มีเฮดเทเดอร์
แล้ว ไม่มาบอกซันนี่ไปแล้ว
นั่งทำไว้เฮดเทเดอร์ยังทำไม่เสร็จ
อ่ะป่ะ ตึงตึง
เออ
อ้าวติด
<laughs>
<laughs> ติดมุมเสาอีกแล้วทำไมเสามันติดอย่างเงี้ย
มันมัน
เอาแล้ว
คือมัน
อุ้ยโอ
มัน
หน้าจอมันแปลกๆตรงที่ว่า
โอ้
มันมี lantern อยู่ข้างบนน่ะแล้ว
มัน
วุบวุบเวลากดเอฟ
มันไม่ smooth เนาะ
ห้ามันวุบวุบเออ
เหมือนเหมือนเหมือนขับรถอยู่อะแล้วแบบว่ามองเส้นเส้นกลางถนนอะ
อย่าว่าผม
<laughs> วุบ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 
ผมผมอย่าว่าผมผมเป็นคน
เย่
โอ้ยโทษ
โอ้ย
เดี๋ยว
โทษ <laughs> มัน sweeping edge
พี่รออยู่
<laughs> ไปเลยใช่ไหมไปตึงตึงตึง
รอพี่อยู่
ทำไมบ้านเขียว portal เขายิ่งใหญ่กันจัง
อืม
เราขี้เกียจทำ
อุ้ย creeper มาเอาไป
ก็ทำได้แต่ขี้เกียจ
โอ้โห creeper มา
เกินแค่
โว้โห
โอ๊ยโอ้เกิดโอ้เกิดอือ
ตีมาถึงก็ทำบ้านเขาพัง
โทษขอโทษ
ไปทางไหนวะ
ไป
ไม่รู้อะ
ทางนู้นมั้ง
คอยสายสร้างแคมป์ให้เพื่อนแล้วกัน
ใช่แหละ
โอเค
ตักน้ำไปเยอะ
จำบูสอง
กระโดดขึ้นยังไงเนี่ย
เออ
จำบูพี่
เอ้ยเดี๋ยวมันดูทางเข้าไม่เข้าแล้ว
หาพี่ซัน
เจอเจอกันที่ไหนนะ
พี่พี่
ไม่รู้
บ้านเขียวมะ
ซัน พี่ซันพี่
บ้าน
บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียวมาบ้าน
ซันพี่ซัน
ครับ
ตีทำไม อ่าฮะอ่ะอ่ะ
เอ้าอะไรเนี่ย
สวัสดีสวัสดีเอาระเบิดไปทำไมสวัสดี
ใครตีเนี่ย
น้ำน้ำน้ำ
โอเค
นู่นนายคิวตี
ประตูดีเอนะอุตส่าห์ทำลัคกี้ไว้ให้อย่างสวยอะ
ใครวาง มีคนวาง ทีเอ็น ที อีกแล้ว
มันเฟกไปแล้วอ่ะ
ไหนใครทีนทีฮะ
จะแบบไม่เฟกไง
อ้าวเสียดายอ่ะฝนหยุดตกก่อน
เออ
เย่หยุดตกแล้วสุดยอดไปเลย
เมื่อกี้เห็น
กำลังจะทันเดอร์ซิดหนึ่งเลย <laughs> ทันเดอร์ใส่ทีนทีแล้วเรา
เดี๋ยวโอม
นั่นเออ
โอม
ต้องอยู่ตรงไหนนะเราต้องไปตรงไหน
โอมอยู่ไหนเนี่ยนี่อ๋อนี่ไง
เราต้อง
บ้านเขียวช่าง
กลางหมู่บ้าน
ไปไหนอะ
กว้างใหญ่
นี่แหละ
เดี๋ยว
รวมกลางหมู่บ้านกัน
ต้องห้ามใส่
นะ
ตรงไหนคือกลางหมู่บ้าน
รองเท้าด้วย
ก็มานี่สิต้นไม้
ต้นต้นไม้ต้นหนึ่ง
ตามมาตามมา
ต้นที่แปลกกว่าต้นอื่นตรงกลางเลยนะนะ ที่มีหัว
ต้นไม้ต้น
หัวคนตายลอยได้เต็มไปหมดเลย
เจ้า
ต้นนี้ปะแปลกต้นหนึ่ง
นี่มันต้น
ใช่ฮะ
พี่พี่ซันต้นนี้ปะที่แปลกๆเห็นปะต้นนี้มัน
ครับ
เดี๋ยว
แปลกเนาะ
เออแปลกแปลกดีแปลกดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้น
ก็แปลก
ด้านหลังพี่ด้านหลัง
นี้เสี่ยวต้นนี้
เนี่ยเอาแล้วใครเขาตัดเนี่ย
ฮะ
เราเลยเราเลย
ต้นสองคูณสอง
<laughs> ต้นโซส
มันแปลกดีเนาะ ต้นเบิร์ดมันมีสองคูณสองด้วยเหรอ
ช่วย skin นี่มันเท่จริง
โอ้จะตีเรือไปตีโดนคน
อุ้ย
ๆสิ่งนี้คือ
อุ้ยใครไปทำอะไร
ป้ายอะไร ชาตะ
หืม ใครอ่ะ
จะออกมานะก็คือตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีป้ายมันตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีป้ายหลุมศพคนตายเว้ย
ใครอ่ะ แล้วทำไมเอาหัวมาวางอีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวใครตี
ไม่ให้
โอ้โหมันเริ่มเลยนะ
เอออุ้ย
อยากตายไหม
มันอันตรายอย่างงี้อันตรายกว่า
อยากตาย
หัวผมใหญ่ใช่ไหม
ผมก็เริ่ม
monster ทั้งปวง
อันตรายกว่ามอนเตอร์ก็คนนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวทีดีอีกแล้วเหรอ
เอ็นซิตี้เหรอ
เฮ้ยธนูไฟเว้ยยิงทีนี้ตุ๊บตามเลยนะ
<laughs>
รอตอนนี้วางเหอะเดี๋ยวกูจะจุดเดี๋ยวกูจะวาง
เฮ้ยเดี๋ยว ปืนบ้านเขาเกรงใจด้วย
อ่าไม่ใช่บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเขา
ถ้าบ้านเหลืองเราไม่ว่าเลยจะตีถ้าบ้านเหลืองเราไม่ว่าเลย
เดี๋ยวบ้านเราใจะเย็น
บ้านฟ้าเงาหงอย
บ้านฟ้างงอยไม่มีใครไป
บ้านเหลืองก็เงาหงอย
เหลืองก็ไม่ต่างกัน
บ้านเหลืองก็ไม่มีใครไปมันอยู่สุดซอย บ้านแดงนี่อยู่จุดศูนย์กลางอะ
เจอกันบ้านแดง
มามากันทุกคนอะ
ไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลยไปรวมตัวเลย
ไปไหม
ไป let's go
แจ็คหัวอยู่โต
มีใครเห็นมีใครเป็นทอม
เรามาอยู่ข้างๆคนดังครับคนเราอยู่ข้างๆ sunboy ฮะ
เออ
ครับ
ซันทอม
โอเคพร้อมนะครับ
มีผัก
แย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา Memory Team นะครับทุกคนวันนี้เราจะไปไหนกันครับทุกคนครับ โอเคครับ ก็วันนี้เราจะไป ดี เอ็น กันนะ เราจะไปโค่นมังกรกัน ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนนี่น่าจะรอมา นานมาก
ใช่
ใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
หัวดี
โอเคงั้นเราไม่พูดท่ามทำเพลงครับ เราใส่ชุดเกราะเราไปเลย
ไป
คนอื่นไหมให้มัน
นี่ไงลูกแรกนี่ไง โอเคไปทางนู้นฮะ ผมไม่เก็บนะ
ไปครับ
เอาไม่เก็บเฉย
เฮ้ยเก็บเองเอาไปทำ
ไปทางไหนวะเนี่ย
นี่ตามออกมาตามออกมา
วิ่งคนวิ่งตามคนส่วน
เราจะไปตีพม่ากัน
มาก
โอ้โห ไปกัน เรากดเอฟ
ขบวนแล้ว
พูดเลย
ก็มีคนไปผิดทาง
อ่าทุกคนจะไปติดคือวอลกันที่ไหนครับเนี่ย
ขบวนการกี่สีวะเนี่ยขบวนการสี
พี่พี่ต้องพูดอย่างนี้ก่อนการการฟังพี่ไว้กัน
อ้าวพี่ว่า
เราเหมือนเราอะตอนนี้เหมือนเราเป็นบางราจันอะจะไปตีพม่า
ใช่เราเราจะไปตีพม่า
โอ้ยกระตุกกระตุก
แล้วใครมาลงมาหาพี่กันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว sunboy เนี่ยเขาเป็นดาบเพชร
แล้วใครวางนะ
โอ้ยน้ำจากไหนเนี่ย เดี๋ยวใครเทน้ำ
เรียบร้อย
ผมเจอแล้ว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 
โอ้
เข้าลงมาเข้าลงมาทำมาทางแล้ว
รู้สึกมองไม่เห็นอะไร
ไม่ใช่หรอแล้วเซตนี้อะไรเนี่ยเซตนี้เขาล่าง
รองเท้าพี่มี Feather Falling
ทุกคนครับฟังพี่ครับมันเริ่มวุ่นวายแล้วครับ
ถอยถอยถอย
กรุณาอยู่ในความสงบด้วยครับ
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมครับ
เอาพี่ไม่ให้
ทำไมเราไม่เอา
เทน้ำลงมา
ที่ผมขุดมาถึง bedrock แล้ว
พี่ทำไมไม่ให้เขาเทน้ำลงมา
เดี๋ยวนะพี่อยู่ใน stronghold เนี่ย
หาย
เป็นล็อกได้ยังไง
เออผมตกจากประตองโฮครับผมเออขอบคุณครับ
ไปไหนวะคิวคิวไปทางไหนวะคิว
เราต้องไปทางไหนกัน
ผมติดอยู่เนี่ย
ทำไมพี่ไม่
บล็อกกั้นผม
อะก็ดีนะ
โทษครับ โทษครับ
เลย
เลยเพราะว่าข้างล่าง
นะนี่ไงฮะ
โอ้
เอาได้ไงอยู่นี่
พี่โดนฝั่งหนึ่งสิ ประตู
ปล่อยมันทำเหี้ยอะไรกูกูเข็ดกับมันแล้วกูหลอนกับมันมาก
ไม่เลยประตูอยู่ไหนอยู่ตรงที่มีคน
เอานะทุกคน
รอผมด้วย
เฮ้ยมีคนเปิดมีคนเปิดเพลงด้วยเนี่ย
ตอนนี้จะมีไททันมาหือมาโผล่
แป๊บนึงก่อนก่อนเปิดก่อนเปิดนัดแนะกันก่อนใครจะใครจะเป็นสองคนแรกที่เข้าไป
ออกมานะฮะ
กันให้พี่การไปให้พี่การ
ไม่
โอเคนะหนึ่งสองสาม
ไป
ไปนะ
ใครใครไปโอเคต่อทางครับ เสร็จแล้วบอก
โอเคผม save ครับ
แล้วพี่ตาไอ้ save เหรอ
อุ้ยบล็อกบล็อกบล็อกเก็บบล็อกเก็บบล็อก
ระวังด้วยนะ
ทิ้งบล็อกเราเก็บ
ผมตามอีกคนไปนะ ผมตามคนนี้ไปนะ ผมไปตาม
คนอื่นเขาทิ้งบล็อกเราเก็บบล็อก
เฮ้ยเข้าเข้าเข้ามาได้เลยเข้าเข้ามาได้เลย save save save
แล้วเออ save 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 ทุกคน
ไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวพี่จะช่วยทุกคนเอง
พี่ซันยังไม่มาอีกเหรอ
อ่ะไป
ผมโดน Enderman ไล่
อะไรขึ้นฟังวะเนี่ย
ช่วยด้วย
เราเล่นยิงอย่างนี้มันจะลงมาให้ไหมล่ะ
ครับ
อะไรอะไรโดนอะไรเนี่ย
แจ็คแจ็คกินกินกินข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย
ลงมาแล้ว
ตีผม
เรียน
ตีตีตี ตี
เราไม่ได้ชิปเมนนะ
เฮ้ยของเราโอ้เอา
โอ้ย
ไม่ใช่
เร็วเร็ว
เราไม่สนใจมันเก็บ
โอ้ย
เก็บพัดก่อนดิ
เอฟซีครับเอฟซีครับเอฟซี
โอ้ยอะไรมันวุ่นวายไปหมดเลยวะเนี่ย
เร็ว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 
เดี๋ยวสั่งอีกแล้ว
โอ้ทุกคน epic sound มาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยจีเมสด้วยไหม
ได้ดิครับ
โอ้
มาดิครับ
อ้าว
โอ้ย
คนตีกันเหมือนเดิม
กด เอฟ สาม บี เชื่อผม เอฟ สาม บี เอฟ สามบียิงกัน
ทุกคน ตีมังกรทุกคน
อันนี้เน้น เอฟ สี่ เชื่อผม
เฮ้ย
เรียน เอฟ สี่
เฮ้ยใครมีท็อป
เอาเสายิงเสาด้วยจัดการเสาด้วย
ตีทำไมเนี่ยตีทำไมฮะปัญหามันเยอะหน่อยแล้วแมนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ทุ่มไปโพเดียมไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ตี
ฮัลโหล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 
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวการโตตีมังกรสี่คนอันเชิญ
ฮะ
อะไรเหรอมังกรตีมังกรกันสี่
มังกรอยู่ไหนวะ
เจ้าไข่อย่างเดียวเลยนะไอคิวมีท็อตไหมคิวมันต้องเป็นของเราคิว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ย
ผมเป็นแฟลกก็นะผมไม่ตีผมไม่ยิงกันนะผมรอมังกรลงมาอีกเดี๋ยวนะ
ไม่
อย่าลืมนะแพ้นะครับรอของอยู่นะครับ
ถึงมา
ทำไมตีทำอย่างนี้ เราจะเอาอาชีเมตเราไม่ได้แล้วอะไร เอาทำไมมา
คิวโอ้โห
เฮ้ยใครมีอีกบ้างใครมีอีกบ้าง
ใครมีว่าใครมีว่าใครมีว่าขออีกตัวนึงขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
เวลนี่ผมได้ด้วย
เตียงหมดแล้วพี่เตียงหมด
ไม่เป็นไรเรา
ผมจะตาย
ผมบึ้มแมทเล่นกันเลย
ตอนนี้กูบอกเลยว่ามันไม่ได้เหมือนเรามาสู้
แรก
คิวรอดแล้ว
ทุกคนครับจิ๊กแจ็คตายครับ
ทุกคนผมมีของมาเซอร์ไพรส์
อะไรครับ
กูไล่วางอยู่
โอ้โห ที เอ็น ที
อะไรอ่ะ
ไปแล้วนะ
ที เอ็น ทีครับ
พี่ทัดไม่พอสี
ที เอ็น ที
เฮ้ยใครจุด ที เอ็น ทีเนี่ยเฮ้ย
อะไรกันครับเนี่ย
ถ้าเราปลาปลาปลา Ender ปัน Ender Pearl ไปใช่ปะแล้วดันมันดันตกเหวไปอ่ะมันจะน่าจะซวยนะ
ถ้าเจอแล้วก็ตายอยู่ดีนะเพราะว่ามันอันตราย
เราเก็บของสำคัญเข้า Ender Chest ก่อนแล้วค่อยปาไปดีกว่า
ไม่ไปเหมือนกัน
ด้วย
กลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปทดลองก่อนนะ
สวัสดีครับ นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ นับจากที่ผมได้สู้ Ender Dragon มานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการสู้ Ender Dragon ครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึกเกรงใจทุกคนมากๆเลยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าของแต่ละอย่างที่ผมมีเนี่ยมันไม่ใช่ของผมเลยแบบ คืออย่างชุดเกราะพวกเนี้ยคนอื่นก็ทำให้ แล้วก็ enchant ให้เป็นอย่างดีเลยนะเลเวลสามสิบด้วย แล้วก็แบบอ่าดาบเพชร เพชรก็ของคนอื่น ธนูก็สปาม spider ของคนอื่น แล้วก็ arrow ก็กาโตะให้มาอีก โอ้โห รู้สึกว่าแบบแทบทุกอย่างผมไม่ได้ทำอะไรมาด้วยตัวเองเลย ก็เลยรู้สึกเกรงใจคนอื่นมากๆเลยที่แบบเขาทำให้ผมขนาดนี้ ไม่คิดเลยว่าผมเข้ามาในเซิร์ฟในวันที่สู้ Ender Dragon แล้วจะมีคนทำชุดให้ขนาดนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นส่วนร่วมในการทำอุปกรณ์อะไรทั้งหลายเหล่านี้นะครับ และตอนนี้ก็เนื่องจากผ่านมาหลายวันแล้วใช่ไหม ก็เชื่อเลยว่าหลังจากที่ทุกคนสู้ Ender Dragon เสร็จเนี่ยเขาก็จะไป End City กันไปเอา Elytra กันอะไรอย่างนี้ และผมก็ได้ข่าวมาด้วยว่าเจ้ากาโตเนี่ยเขามี Elytra ประมาณสิบกว่าอันแล้ว <laughs> โคตรเยอะ และผมก็เชื่อเลยว่าถ้าผมขอเขาอะเขาให้แน่นอน แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้มาด้วยตัวเองให้ได้อะไม่ใช่ว่าทุกอย่างคนอื่นจะให้หมดเลยอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะมันมันก็เกรงใจคนอื่นเขา ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็เดี๋ยวเราจะไป End City กันนะครับ ถ้าถ้าเรามีเวลา อาจจะไม่ได้ไปคนเดียวอาจจะมีเพื่อนไปด้วย แต่ว่าผมจะพยายามเป็นคนที่เป็นตัวหลักในการหา Elytra นั่นเองนะครับ ก็อาจจะแบบมีเพื่อนคอยพาไปหรือช่วยกำลังใจ แต่ว่าคนที่จะเข้าไปใน End City แล้วก็ไปหยิบ Elytra เนี่ย ผมจะลองไปทำดูด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งก็รอติดตามดูกันนะครับ ว่าผมจะได้ไปเมื่อไหร่เพราะไม่รู้เหมือนกัน ว่าผมจะได้อัดเมื่อไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ episode ที่สี่ ที่เราสู้ Ender Dragon กันนะครับ ก็ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่เป็นส่วนร่วมในการไม่ว่าจะเป็นทำของให้ผมหรือว่าเป็นส่วนในการสู้ Ender Dragon ด้วยกันนะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนไม่สู้กัน ผมก็ไม่สามารถเดินไปหยิบ Elytra ใน End City ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ก็ดังนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ